แอป Notion เป็นหนึ่งในแอปจดบันทึกที่มีคนใช้เยอะที่สุดในโลกครับ แต่แอป Notion เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแอปที่ใช้ยากที่สุดเช่นเดียวกันครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้ Notion สำหรับมือใหม่ครับ สวัสดีครับ ผมหมอ Ton Zongklod ครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้แอป Notion แทบจะทุกวันมาประมาณกว่า ห้า ปีแล้วครับ ใช้ในการจัดระเบียบชีวิต จัดระเบียบความรู้ รวมไปถึงในการวางแผนคอนเทนต์ครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นตอนแรกของ playlist Notion สำหรับมือใหม่ครับ เป็นคอร์สฟรีครับที่ผมจะช่วยคุณเปลี่ยนจากมือใหม่เป็นมือโปร ให้คุณสามารถสร้าง Notion ในแบบที่คุณต้องการได้ด้วยตัวเองครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ สาม ฟีเจอร์หลักๆของ Notion ครับ ให้คุณรู้จักแบบคร่าวๆครับ คุณจะได้สามารถเริ่มต้นใช้งาน Notion ได้ทันทีครับ ก่อนที่ผมจะทำคลิปเจาะลึกแต่ละฟีเจอร์อย่างละเอียดในคลิปต่อๆไปครับ ไปเริ่มกันที่แอป Notion ครับ นี่คือหน้าตาของแอป Notion ใน Desktop Version ครับ ซึ่งจะมีทั้งใน Windows แล้วก็ใน Mac นะครับ ถ้าคุณสมัครมาใหม่เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ออบอกไว้ก่อนนะว่าตัวผมเองเนี่ยใช้เวอร์ชัน Mac เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็น keystroke ด้านล่างเนี่ยเป็น Command เนี่ยให้คุณรู้ไว้นะครับว่ามันจะเท่ากับปุ่ม Control ในของ Windows นะครับ นอกจาก Desktop Version เนี่ย Notion ก็ยังมี Mobile Version นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งใน Android แล้วก็ใน iOS ครับ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะใช้เวอร์ชันไหนเนี่ยข้อมูลมันก็จะ sync กันหมดครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่ผมชอบมาก เพราะว่าแอปจดบันทึกบางแอปเนี่ยต้องเสียเงินนะเพื่อให้ข้อมูลมัน sync กันครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำ Workspace ให้รู้จักคร่าวๆก่อนนะครับ แถบทางซ้ายมือเนี่ยจะเรียกว่า sidebar นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ในการนำทางครับเพื่อหา Page หรือ Database ที่ผมสร้างไว้นะครับผม ส่วนทางขวามือที่เหลือทั้งหมดเนี่ยตรงนี้เราจะเรียกว่า Editor ครับ จะเป็นตรงที่ที่เราจดบันทึกคอนเทนต์ต่างๆ ลงไปครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกครับ Blocks อย่างแรกที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ Notion ก็คือ ทุกอย่างใน Notion เนี่ยเป็น Block ครับ หัวข้อ Harry Potter ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็เรียกว่า Heading Block ครับ ชื่อภาค Harry Potter ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า Text Block ครับ รูปภาพก็เป็น Block ครับ หรือว่าวิดีโอที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็เป็น Block ครับ ซึ่ง Block เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบครับทำให้เราจดบันทึกได้หลากหลายมากขึ้นครับ เช่นตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า call out block นะครับ ก็จะทำให้เหมือนแบบใส่ข้อความที่มันดูเหมือนมีการไฮไลท์มานะครับ หรือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น quote block ครับ เอาไว้ใส่ข้อความนะครับ หรือตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า bullet list block ครับ หรือว่าเราจะสร้างเป็น to do list block ก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามี Block อะไรอีกบ้างเนี่ยให้ลองกดปุ่ม slash นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ดูว่ามีมี Block อะไรบ้างครับใน Notion เดี๋ยวผมกดลบก่อนนะครับ โอเค ผมจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Block อย่างละเอียดอีกทีนะครับ ให้คุณกด Subscribe ไว้ก่อนได้ครับ คลิปนี้เนี่ยให้คุณรู้ไว้ก่อนนะว่าทุกอย่างที่คุณจดบันทึกใน Notion เนี่ยเป็น Block ครับ ข้อดีของการที่ทุกอย่างเป็น Block เนี่ยก็คือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายครับ เช่นผมจะเปลี่ยนจาก call out block ตรงนี้ให้เป็น quote block ให้ดูนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วย สอง วิธีครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือเอาเมาส์เนี่ยเลื่อนมาข้างหน้า Block นะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ หก จุดแบบนี้นะครับ ให้เรากดคลิกครับ แล้วก็เลือก turn into ครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็น quote ก็เลือก quote ครับ มันก็จะกลายเป็น Block ข้อความแทนครับ วิธีที่สองเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจาก quote กลับมาเป็น call out block เนี่ยเราสามารถทำด้วยการพิมพ์ slash นะครับ แล้วตามด้วยการพิมพ์ว่า turn ครับ แล้วก็เลือก Block ที่ต้องการแล้วก็คือ call out มันก็จะกลับมาเป็น call out block ครับ นอกจากการที่มันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายแล้วเนี่ย ข้อดีอีกอย่างของการที่ทุกอย่างเป็น Block ก็คือมันสามารถจัดเรียงใหม่ได้ง่ายครับ ซึ่งเราสามารถจัดเรียงใหม่ได้ด้วยการกดตรงสัญลักษณ์ หก จุดนะครับ แล้วก็ใช้เมาส์ลากไปมาได้เลยครับ เช่นตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า Block ที่อยู่ใน Block ย่อยที่อยู่ใน Block ใหญ่เนี่ยมันจะไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ใน Block เดียวกันเนี่ยมันจะไม่ได้ไปด้วยกันนะครับ เนี่ยครับมันทำให้สามารถจัดเรียงได้ง่ายครับจัดเรียงใหม่ได้ง่าย ไม่ใช่แค่ข้อความนะครับรูปภาพหรือวิดีโอก็สามารถจัดเรียงใหม่ได้ครับ เราก็ใช้เมาส์ลากมาเลยครับ โอเคครับ ถ้าเราจากจะให้เป็นเหมือนเดิมเราก็กด Command Z ใน Mac นะครับ หรือว่ากด Ctrl Z ใน Windows นะโอเค ทีนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมละเนี่ยเราสามารถลากไปมาได้ตามต้องการครับ เหมือนกับต่อเลโก้ยังไงอย่างนั้นครับ ไปกันต่อที่ฟีเจอร์ที่สองครับ Page ถ้าคุณอยากจะจดบันทึกเนี่ยคุณจะต้องสร้าง Page ขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งคุณสามารถสร้าง Page ได้ สาม วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ยทำได้โดยการกดปุ่มที่อยู่ทาง sidebar ฝั่งนี้นะครับ ที่อยู่ด้านบน sidebar นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็คือปุ่ม create a new page นะครับ กดปุ๊บ คุณก็จะได้ Page ใหม่ขึ้นมาตรง sidebar ตรงนี้นะครับผม วิธีที่สองเนี่ยทำได้ด้วยการกดปุ่มคีย์ลัดครับ ถ้าเป็นใน Mac เนี่ยก็จะกดเป็น Command N นะครับ ปุ๊บ เราก็จะได้ Page ใหม่ขึ้นมา ถ้าเป็นใน Windows ก็จะเป็น Control N นะครับ วิธีที่สามครับทำได้ด้วยการกดปุ่มบวกครับ เครื่องหมายบวกตรงแถบ private workspace ตรงนี้ครับ กดปุ๊บ ก็จะได้ Page ใหม่ขึ้นมาครับโอเค แต่เดี๋ยวเราจะใช้แค่ Page เดียวนะ เราจะลบ Page ที่ไม่ต้องการครับ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยการกดที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก move to trash นะครับ โอเค หรือว่าจะกดจุด สาม จุดตรงมุมขวาบนตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เลือก move to trash ครับ โอเค ทีนี้เวลาคุณสร้าง Page ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะยังไม่มีชื่อ Page นะครับ หรือว่ายังไม่มี title นะครับ ก็ให้ทำการใส่ชื่อ Page ลงไปนะ ผมจะตั้งว่า Page นะครับ นอกจากชื่อ Page เนี่ย คุณก็สามารถเพิ่มไอคอนหรืออีโมจิที่คุณต้องการได้ครับ ด้วยการกดปุ่ม add icon ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ โอเค มันก็จะสุ่มมาให้นะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ เป็นเครื่องหมายมือ นอกจากไอคอนและอีโมจิเนี่ย เรายังสามารถเพิ่มหน้าปกของ Page ได้ครับ ด้วยการกดปุ่ม add cover ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ มันก็จะสุ่มรูป cover หรือหน้าปกมาให้ครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถกดเปลี่ยนได้ตรง change cover ตรงนี้นะครับ เป็นสีที่เราต้องการนะโอเค หรือถ้าเราไม่อยากได้หน้าปกเนี่ย เราก็ลบออกได้ด้วยการกด change cover แล้วก็เลือก remove นะครับ emoji ก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าคุณไม่อยากได้เนี่ย คุณก็สามารถกด remove ได้นะครับ โอเคครับ หลังจากคุณได้ชื่อ Page หรือไอคอนที่คุณพอใจเนี่ย คุณก็จะสังเกตว่ามันจะมีพื้นที่โล่งเหมือนผ้าใบนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้คุณสามารถจดบันทึกลงไปได้ครับ เราจะลองจดว่า hi my name is Ton Zongklod ประมาณนี้นะครับนี่พี่ทรงกลดโอเค เหมือนที่บอกว่าทุกอย่างใน Notion เนี่ยเป็น Block เพราะฉะนั้นมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายครับ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่คุณจดบันทึกเนี่ยให้เป็นไปตามต้องการได้ด้วยการกดสัญลักษณ์ หก จุดด้านหน้านะครับ แล้วเลือกเปลี่ยนเป็นสิ่งที่คุณต้องการครับ เช่น turn into quote เป็นต้นนะครับอ่าหรือถ้าคุณอยากได้เป็นอย่างเดิมก็กด Command Z นะครับ โอเค นอกจากเปลี่ยนรูปแบบ Block เนี่ยมันยังสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรหรือเปลี่ยนสีพื้นหลังได้นะครับทำการกดปุ่ม หก จุดอีกทีครับ แล้วก็เลือก Color ครับเนี่ยมีให้เลือกทั้งสีตัวอักษร แล้วก็มีให้เลือกทั้งสีพื้นหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด undo นะครับ โอเค นอกจากนี้คุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการใช้เมาส์ไฮไลท์ข้อความนะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็น menu of option ขึ้นมาครับ คุณสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนสีพื้นหลังก็ได้ครับ นอกจากการใช้ menu of option กับการกดจุด หก จุดเนี่ย คุณยังสามารถใช้คีย์ลัดที่คุณคุ้นเคยครับได้ เช่น การทำตัวหนา ตัวเอียง หรือว่าขีดเส้นใต้ครับ ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดย้อนกลับนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณสังเกตดีๆครับ ก็จะพบว่าไม่มีโฟลเดอร์นะครับใน Notion แต่จะมีสิ่งที่เรียกว่า Page และ Sub Page แทนครับ Sub Page คืออะไร Sub Page ก็คือ Page ที่อยู่ใน Page อื่นอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง Sub Page ให้ดูนะครับ ซึ่งเราสามารถสร้าง Sub Page ได้ สอง วิธีครับ วิธีแรกเนี่ยทำได้ด้วยการกดปุ่ม slash นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเอ่อจะขึ้นมาให้เลือกนะครับ เราก็จะเลือก Page นะครับ Page ที่อยู่ข้างใน Page อื่นอีกทีเนี่ยจะเรียกว่า Sub Page เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อ Page นี้ว่า Sub Page หนึ่งนะครับ โอเค อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะกดย้อนกลับนะครับ กดตรงนี้นะครับย้อนกลับ โอเค กลับมาที่หน้านี้อีกรอบนะครับ หรือว่าคุณจะสร้าง Page โดยการพิมพ์ slash page เลยก็ได้นะครับ slash page เนี่ย แล้วก็กด enter มันก็จะได้ Page เหมือนกันนะครับ sub page สอง โอเค เมื่อกี้วิธีแรกนะก็คือใช้การกดปุ่ม slash นะครับ slash แล้วเลือก Page หรือว่าพิมพ์ slash page เลยก็ได้ครับ วิธีที่สองเนี่ยก็คือทำได้ด้วยการกดปุ่มบวกครับ ที่อยู่หลังชื่อ Page นะครับเนี่ยครับสมมติว่าเราจะสร้าง Page ใน Page นี้นะครับ เราก็จะกดปุ่มนี้นะครับ add a page inside ครับปุ๊บ มันก็จะได้ Page ขึ้นมาอีก Page นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า sub page สามนะครับอ่าเราก็กดออก โอเค ทีนี้เราก็จะได้ sub page มา สาม Page แล้วนะครับ ทีนี้เราจะดูยังไงนะว่า Page ไหนอยู่ใน Page ไหนเนี่ย เราก็จะดูได้จากการดูตรง sidebar เนี่ยนะครับ เพราะว่าเนี่ย sub page หนึ่ง สอง สามเนี่ยจะอยู่ใน Page ที่ชื่อว่า Page เนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยมันก็จะซ่อนนะครับว่าเรามี sub page อะไรบ้าง แต่ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะโชว์ว่าเรามี sub page อะไรบ้างครับหนึ่ง สอง สามครับทำหน้าที่แทนโฟลเดอร์นะครับ วิธีที่สองครับที่จะดูว่า Page ไหนอยู่ใน Page ไหนทำได้ด้วยการดูตรงข้างบนนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเรียกว่า bread crumb นะครับอ่าตรงนี้ผมยังไม่ได้เข้าไปใน sub page นะ ก็เลยจะดูไม่ได้อ่าถ้าผมกดเข้าไปใน sub page หนึ่งปุ๊บ มันจะขึ้นว่า page slash sub page หนึ่งครับทำให้รู้ว่า sub page หนึ่งเนี่ยอยู่ใน Page อีกทีครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้า Page กันนะครับ เช่นเดียวกับ Block นะครับ ลองสังเกตแล้วว่าด้านหน้า sub page เนี่ย มันก็มีจุด หก จุดครับ มันก็เหมือนกับ Block นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถจัดเรียงใหม่ได้ง่ายครับผม ครับ เลื่อนไปมานะครับ ได้หมดเลยนะครับ นอกจากเลื่อนไปมาในหน้าเนี่ย คุณยังสามารถเลื่อนให้ sub page หนึ่งไปอยู่ในอีก sub page หนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อน sub page สามให้ไปอยู่ใน sub page สองแล้วนะครับมันก็จะหายเข้าไปอยู่ใน sub page สองแล้ว พอเรากดเข้าไปก็จะเจอ sub page สามครับ ถ้าเรากดเข้าไปใน sub page สามเนี่ย มันจะขึ้นนะว่า sub page สามเนี่ยอยู่ใน sub page สองแล้วก็อยู่ใน Page อีกทีนึงครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเลื่อนออกมาเนี่ย คุณก็เลื่อนได้จาก sidebar เช่นเดียวกันเนี่ยเลื่อนออกมา กลับมาอยู่ที่ Page เหมือนเดิมปุ๊บโอเค กลับมาที่ Page กลับมาอยู่ที่ Page เหมือนเดิมแล้ว เช่นเดียวกับฟีเจอร์ Block นะผมจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับ Page อย่างละเอียดอีกทีครับให้คุณกด Subscribe ไว้ก่อนได้ครับ ก่อนที่จะไปฟังฟีเจอร์สุดท้ายครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การจัดการความรู้ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ครับ ไปกันที่ฟีเจอร์สุดท้ายของวันนี้ครับ Database Database เนี่ยเป็นฟีเจอร์สำคัญของ Notion ครับที่ทำให้ Notion เนี่ยต่างจากแอปจดบันทึกแอปอื่นๆครับ ถ้าคุณใช้มันเป็นเนี่ยมันจะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยครับ เช่นทำ To Do List ทำ Project Management ทำ Content Management หรือสร้างคลังความรู้หรือสมองที่ สอง ของคุณก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู Database ที่ผมสร้างขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ผมจะสอนคุณสร้างมันขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ นี่คือหน้าตาของ Database ครับ ถ้ามองดูเผินๆเนี่ยมันก็จะเหมือน Excel หรือว่า Sheet นะครับ แต่มันไม่ใช่แค่ตารางธรรมดาครับ Database เนี่ยคือภาชนะที่เก็บรวบรวม Page ของเราไว้ครับเพื่อให้ง่ายต่อการจัดระเบียบครับทำให้เราสามารถค้นหาคัดกรองจัดเรียงข้อมูลของเราได้ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าถ้าเราจดบันทึกหนังสือเป็น Page กับ Database แตกต่างกันอย่างไรนะครับ โอเค สิ่งที่เหมือนกันนะครับก็คือคุณสามารถจดบันทึกข้างในนี้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเรากดมาใน Atomic Habit เนี่ยคุณก็มีพื้นที่ว่างให้จดบันทึกใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมย้อนกลับไปที่ Database โอเคหรือถ้าคุณเปิดตรง Atomic Habit ที่เป็น Page ที่อยู่ใน Database เนี่ยมันก็มีพื้นที่ว่างให้เราจดบันทึกเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกครับว่า Database เนี่ยก็เป็นภาชนะที่เก็บรวบรวม Page ของเราไว้ครับ โอเค สิ่งที่เหมือนกันคือสามารถจดบันทึกได้เหมือนกัน แล้วสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ Database เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า property ครับ property หรือว่าคุณสมบัติของ Page นั้นๆครับ เช่น name เนี่ยก็เป็น property ที่เป็นชื่อของ Page ที่อยู่ใน Database ครับ author เนี่ยก็เป็น property ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ไว้จดบันทึกชื่อผู้แต่งหรือนักเขียนลงไปครับ เผื่อไว้ใช้ค้นหาในอนาคตครับ Status เนี่ยก็เป็น property ที่ผมสร้างขึ้นมาไว้จดบันทึกสถานะการอ่านครับ เช่นว่าอ่านแล้วกำลังอ่านหรือว่ายังไม่ได้อ่านครับ จะได้รู้ว่าเราอ่านถึงไหนแล้วนะครับ ส่วน cover เนี่ยเป็น property ที่ผมสร้างขึ้นมาไว้ใส่รูปหนังสือครับถ้าคุณคิดว่ามันซับซ้อนเนี่ยจะจดบันทึกใน Page เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรครับ แต่เดี๋ยวผมจะโชว์ข้อดีของการจดบันทึกใน Database ให้ดูนะครับ เหมือนที่บอกครับว่า Database เนี่ยคือภาชนะที่เก็บรวม Page ของเราไว้เพื่อให้ง่ายต่อการจัดระเบียบนะครับ ผมสามารถใช้ property นะครับในการจัดเรียงหนังสือตามชื่อหนังสือหรือชื่อผู้แต่งก็ได้นะครับ เช่นเนี่ยถ้าคุณสังเกตมันจะไม่ได้เรียงตามตัวอักษรนะครับ คุณสามารถทำให้มันเรียงได้ด้วยการกด sort นะครับ ก็คือจัดเรียงนะครับ แล้วก็เลือก name นะครับ เลือกแบบ X ascending นะก็คือ A ถึง Z ทีนี้มันก็จะเรียงแล้ว A B นะครับ มันก็จะเรียงตามตัวอักษรนะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากให้มันเรียงตามชื่อหนังสือเนี่ย คุณก็ลบนะครับ ให้เรียงตามชื่อผู้แต่งแทนนะครับ ก็กด sort เหมือนเดิมครับ เลือก Author แล้วก็เลือก ascending อ่ะ มันก็จะกลายเป็นเริ่มด้วยตัว A ครับ หนังสือของคุณอาลีอับดาวนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลบนะครับ ลบด้วยการกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ delete sort โอเค นอกจากที่ผมสามารถใช้ property ในการจัดเรียงหนังสือแล้วเนี่ย ผมยังสามารถใช้ property ในการคัดกรองหรือค้นหาหนังสือได้นะครับ เช่นผมอยากให้มันโชว์เฉพาะหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านเนี่ย ผมก็ทำการกด filter นะครับ เลือก status แล้วก็เลือกเป็นยังไม่ได้อ่านนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเฉพาะหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านครับ โอเค ถ้าคุณอยากลบก็ทำได้ในการกด สาม จุดนี้นะครับ แล้วก็เลือก delete filter นะครับ โอเค หรือถ้าคุณอยากให้มันโชว์เฉพาะผู้แต่งที่คุณต้องการเนี่ย ก็เหมือนเดิมกด filter เลือกเป็น Author แทนนะครับ แล้วก็เลือกของคุณ มาริเอะคอนโดนะครับ อ่า ก็จะขึ้นมาเฉพาะหนังสือของคุณมาริเอะคอนโดนะครับสองเล่ม อ่ะทีนี้ผมกดลบนะครับ สามจุดเหมือนเดิมครับ delete filter โอเค นอกจากการค้นหาคัดกรอง แล้วก็จัดเรียงข้อมูลเนี่ย Database ยังสามารถแสดงผลข้อมูลในรูปแบบอื่นๆได้ครับตามที่เราต้องการ ก็คือข้อมูลเนี่ยมันอยู่ในตารางอยู่แล้วครับ แต่เราสามารถให้มันแสดงในรูปแบบอื่นได้ทำให้เราดูง่ายขึ้นครับ เช่นแบบผมอยากให้มันโชว์เป็นบอร์ดแยกกันว่า หนังสือกองที่ยังไม่อ่าน หนังสือที่กำลังอ่าน และหนังสือที่อ่านแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ เราก็สามารถมาดูได้ตรงบอร์ดครับ โอเค แทนที่เราจะแสดงข้อมูลเป็นแบบตาราง เราก็สามารถให้มันแสดงเป็นบอร์ดตามสถานะการอ่านได้ครับ แบ่งเป็นกลุ่มยังไม่อ่านกำลังอ่านแล้วก็อ่านแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าให้มันแสดงรูปจาก property cover ที่เราสร้างไว้ได้ด้วยครับคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนสร้าง book database แบบที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ผมจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง database อย่างละเอียดอีกทีให้คุณกด subscribe ไว้ก่อนได้นะครับ โอเค คุณสามารถสร้าง database ได้โดยการพิมพ์ slash database ครับ slash แล้วตามด้วย database ครับ database ทีเนี้ยมันจะมีให้คุณเลือก สอง แบบ แบบ inline กับแบบ full page ต่างกันยังไง inline เนี่ยพอเราสร้างปุ๊บ มันก็จะเป็นตารางมาอยู่ในหน้าเดียวกันกับเพจนี้นะครับ โอเค แต่ผมไม่ชอบแบบนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะขอกด undo นะครับ ปุ๊บ โอเค แล้วก็พิมพ์ database ใหม่อีกรอบ slash database โอเค ผมจะเลือกเป็น full page นะ มันจะสร้างเป็นเพจใหม่ขึ้นมานะครับ โอเค ผมก็จะตั้งชื่อว่า book database นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าคุณอยากจะใส่ไอคอนหรือใส่หน้าปกอะไรคุณก็สามารถเลือกได้ตามต้องการนะครับ ทีนี้พอสร้างมาใหม่เนี่ยมันจะมีแค่ name property เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูสักสาม สามหนังสือสัก สาม เล่มนะครับ อันแรกก็คือ Atomic Habit Habit นะครับ โอเค เล่มที่ สอง The Power of Habit โอเค เล่มที่ สาม Tiny Habit นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ชื่อหนังสือมา สาม เล่มนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเพิ่ม property นะครับ แบบแบบ database เมื่อกี้นะครับ ก็คือเพิ่มผู้แต่ง เพิ่มสถานะ แล้วก็ cover นะครับ อันแรกเนี่ย add property เป็นผู้แต่งก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็น multi select นะครับ เพราะบางทีหนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะมีผู้แต่งหลายคนได้ครับ ก็ของ Atomic Habit เนี่ยผู้แต่งจะเป็นคุณเจมส์เคลียร์นะ เจมส์เคลียร์ โอเค The Power of Habit ก็จะเป็นคุณชาว ดูฮิก โอเค ถ้าคุณไม่ชอบสีเนี่ยคุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะ โอเค คุณก็สามารถเลื่อนได้ครับ ตามที่คุณต้องการนะว่าอยากให้ใครอยู่มาก่อนมาหลัง ส่วน Tiny Habit เนี่ยจะเป็นของคุณ บี เจ Fox นะครับ โอเค อ่ะผมขอเลื่อนไปข้างบนเพราะผมอยากให้เรียงตามตัวอักษรนะครับ โอเค จะเห็นว่าหัวตารางเนี่ยยังขึ้นว่า Multi Select อยู่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยการคลิกนะครับ แล้วก็เลือก Other Enter โอเค เรียบร้อย ถ้ารู้สึกว่าอยากให้มันเล็กลงก็เราอาจจะดับเบิลคลิกตรงนี้ได้นะปุ๊บอ่ะมันก็จะพอดีนะครับ โอเค ต่อมาก็คือ status ครับ หรือว่าสถานะการอ่านนะครับ เราสามารถสร้าง property เพิ่มได้โดยการกดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก status ครับ โอเค ทีนี้ status มันจะมี สาม อย่างครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบที่เราต้องการครับได้โดยการกด edit property นะครับ แล้วก็มากดคลิกตรงที่เราอยากเปลี่ยนครับ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกครับ ก็ออกเขียนว่า ผมเปลี่ยนภาษาก่อน ยังไม่อ่าน อันนี้ in progress เปลี่ยนเป็นกำลังอ่าน แล้วก็ complete เปลี่ยนเป็นอ่านแล้ว โอเคครับ ทีนี้เราก็สามารถมาเลือกเปลี่ยน property ให้ให้ตรงกับที่เราต้องการได้นะครับ ด้วยการคลิกนี่นะครับ แล้วก็เลือกแล้ว Atomic Habit อ่านแล้ว โอเค นอกจากกดในตารางแล้วเนี่ย เรายังสามารถกดใน Page ก็ได้นะครับ Open Page นะ เปิดขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเราสามารถแก้ตรงนี้ก็ได้นะ ตรง status ตรงนี้เนี่ย ด้วยการกดคลิกเหมือนกันนะ แล้วก็เลือกกำลังอ่าน โอเค แล้วก็คลิกเพื่อกลับมาที่ Database อีกทีครับ property สุดท้ายเราจะเพิ่มก็คือ cover หรือหน้าปกนะครับ โอเค เราก็จะทำการกด add property เลือก File and Media นะครับ ปุ๊บ โอเค เราก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ โดยการคลิกแล้วก็เปลี่ยน cover cover โอเค โอเค ดับเบิลคลิกเพื่อให้มันเล็กลงนะครับ โอเค แล้วเราก็คลิกครับ ถ้าเรามีรูปเป็นไฟล์เราก็อัปโหลดครับ ขนาดต้องไม่เกินห้าเมกะไบต์นะ หรือเราสามารถ embed link ก็ได้นะครับ เออเราก็ไปหาลิงก์จากในอินเทอร์เน็ตครับ ปุ๊บของ Atomic Habit นะครับ โอเค Atomic Habit ของ Power of Habit โอเค แล้วก็ของ Tiny Habit โอเค ทีนี้ก็จะได้ Database ที่หน้าตาเหมือน Book Database ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอ double click นะครับ อ่า โอเค อ่า ถ้าเราไม่ได้ไม่ชอบที่มันเป็นสองบรรทัดเราก็แค่ลากอ่าโอเค โอเค สวยงาม ตอนนี้เราก็ได้ Book Database ที่พร้อมจะจดบันทึกหนังสือแล้วนะครับ ถ้าเรามีหนังสือเล่มใหม่เราแค่กด add new page นะครับ โอเค เช่น building a second brain เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค สุดท้ายเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเราสามารถสร้างวิวใหม่ของ Database ได้ยังไงนะครับ ใน Database เมื่อกี้เนี่ยเราจะมีวิวที่เป็นบอร์ดนะครับ เพื่อแสดง status นะครับ โอเค วิธีสร้างวิวใหม่นะทำได้ด้วยการเนี่ยเอาเมาส์เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ข้างๆ table เนี้ยมันจะมีปุ่มบวกครับ add a new view นะครับ เราก็เลือกกด add a new view นะครับ ปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกตามต้องการครับ ทีนี้เราต้องการทำเป็นบอร์ดเราก็จะกดบอร์ดนะ ปุ๊บ โอเค มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะโชคดีที่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ status อยู่แล้ว ถ้ามันไม่ใช่ status เนี่ยเราก็แค่มาเปลี่ยนนะครับว่าไม่ให้มันจัดเรียงตามอะไรเนี่ย แต่ตอนนี้เป็นตาม status อยู่แล้ว โอเคเนี่ย status นะทีนี้เราจะทำยังไงครับให้มันมีรูปเพิ่มขึ้นมานะครับ มาดูตรงนี้ตรงคำว่า card preview นะครับ ตอนนี้มันเป็นคำว่า none เนี่ยเราก็ต้องกดเลือกก่อนครับ เนี่ยเราสามารถเลือกใช้หน้าปกของ Page ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาเป็น Page content ก็ได้ หรือว่าเป็น property ที่เราสร้างไว้ก็คือ cover เราก็ทำการกดตรงนี้ ถ้าเรารู้สึกว่ารูปมันใหญ่ไปอยากให้มันเห็นทั้งหน้าปกหนังสือเนี่ย เราก็มาเลือกตรง fit image นะปุ๊บ เรียบร้อยครับ ก็จะได้แบบ Database ที่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้ครับ โอเค แล้วถ้าคุณอยากให้หนังสือมันเรียงตามชื่อต้องทำไงครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้มากดตรง sort นะครับ sort เลือก name ครับ เพราะอยากให้เรียงตามชื่อ แล้วก็เลือกเป็น ascending ครับ ก็คือ A ถึง Z เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ book database สำหรับการจดบันทึกหนังสือเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆอยากถามหรืออยากจะให้สอนอะไรเกี่ยวกับ Notion เนี่ย ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ และถ้าผมลงคลิปใหม่เนี่ยจาก playlist Notion สำหรับมือใหม่เนี่ยผมจะมาแปะไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะรู้จักกับนิสัยที่จะช่วยให้คุณอ่านหนังสือจบมากกว่า สิบ เล่มต่อปีเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง เจอกันคลิปนี้ครับ